ฮะ อะไรนะ Bgrim เปิดเกมรุกสหรัฐลุยพลังงานน้ำ 2.5 พันล้าน
Bgrim ทุ่มงบ 2.5 พันล้าน ซื้อโรงงานพลังงานน้ำมาลาชา กำลังผลิต 30 เมกะวัตต์ในสหรัฐ book รายได้ทันที 300-400 ล้านบาทต่อปี ผู้บริหารไม่ห่วงสัญญา PPA หมดอายุในปี 2571 สาเหตุเพราะสามารถขายไฟฟ้าเข้าตลาดรูปแบบ bidding ได้อีกไม่ต่ำกว่า 30 ปี เล็งขยายลงทุนโรงไฟฟ้าพื้นที่ใกล้เคียงเพิ่ม เดินหน้าสู่ผู้นำอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียนรายใหญ่ในสหรัฐ ให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ย 32.36 บาทจาก 13 โบรกเกอร์
ซึ่ง Bgrim ล่าสุดราคาปิดอยู่ที่ 24.9 บาท ซึ่ง Bgrim มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ราวๆ 24 บาท ถ้า Bgrim ไม่หลุด 24 บาท มีโอกาสที่จะกลับขึ้นมา 27 บาทได้ และถ้าราคามาตัดสินกันตรงที่แนวต้านสำคัญที่ 27 บาท ถ้า Bgrim ผ่าน 27 บาทได้ โอกาสที่จะไป 29-30 ตามเป้าหมายที่หลายๆโบรกเกอร์ให้ไว้จะมีโอกาสเกิดขึ้น แต่ถ้า Bgrim ไม่สามารถผ่าน 27 บาทได้ หรือแม้กระทั่งหลุดแนวรับสำคัญที่ 24 บาท ราคาจะลงไปที่ 22 บาทก่อน ซึ่งเป็นแนวรับสุดท้าย ถ้าราคาลงมาที่แนวรับสุดท้ายแล้วรับอยู่โอกาสที่จะกลับขึ้นไปก็มี แต่ถ้าราคาลงมาแนวรับสุดท้ายที่ 22 บาทแล้วรับไม่อยู่ Bgrim จะกลายเป็นแนวโน้มลงที่อาจจะลงไปได้ลึกพอสมควรอย่างน้อยก็ 20 18 บาทและ 15 บาทต่อไปตามลำดับ อยากรู้ตัวไหนอีก คอมเมนต์มาเลยครับ